ฮัลโหล
มาเกินหกคนไม่ได้นะเพราะว่า
ไม่ได้ใช่ เพราะเขาจัดไว้แค่หกเฮ้ยแต่เครื่องครัวเขาครบจริง
เออครบดีเฮ้ยเราอยากไปซื้อของกินแล้วอะ
เฮ้ย ไปไปไป
ไปซื้อของกินกันเถอะ
วันนี้เรามาเที่ยวชะอำแล้วเราก็เลือกพักที่ RW Pool Villa ค่ะ อยู่ในหมู่บ้าน Breeze Valley ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัด Phetchaburi ที่นี่ห่างจากหาดชะอำเพียง เจ็ด กิโลเมตร ถ้าวัดแบบเส้นตรงนะ แต่ถ้าขับรถก็จะประมาณ เก้า กิโลเมตร หรือประมาณ สิบห้า นาทีนั่นเอง ทางเข้าหมู่บ้านจะอยู่ฝั่งตะวันตกของถนนเพชรเกษม ถ้ามาจากกรุงเทพก็จะอยู่ทางขวามือนั่นเอง เราสามารถเข้าได้หลายซอย แต่ทางที่ง่ายที่สุดก็คือทางหลวงหมายเลข สามสองศูนย์สาม ค่ะ จะอยู่ตรงแยกหุบกระพงพอดีเลย จากถนนเพชรเกษม ขับเข้าไป หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวา แล้วขับตามทางไปอีก เจ็ดร้อย เมตร จะถึงทางเข้าหมู่บ้าน ทางเข้าหมู่บ้านอยู่ขวามือค่ะ ตรงหน้าหมู่บ้านจะมีร้านกาแฟอยู่ เราสามารถเช็คอินที่ร้านกาแฟหน้าหมู่บ้านได้เลยค่ะ
อันนี้จะมีประกันความเสียหาย สองพัน บาทนะคะ ขออนุญาตรับไว้เลยแล้วคืนวันเช็คเอาท์ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าจอดอยู่ร้านกาแฟนะคะ ขับตรงไปถนนเส้นหลักเส้นในนี้นะคะ จะเจอซอยห้านะ ลูกค้าเลี้ยวเข้าไปในซอยห้าขับตรงเข้ามาในซอยห้าเลย บ้านจะอยู่ซ้ายมือหลังสุดท้าย RW Pool Villa นะคะ เข้าบ้านได้เลยจ้า เดี๋ยวมีแม่บ้านตามไปนะคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่พักแล้วนะคะ ก็คือที่นี่แบบสวยมาก
นี่ไงสะพานเหล็กปูชักเธอเราจะไป
อ๋อ ร้านหมูกระทะสั่งล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมง
ในบ้านจะมีคู่มือแจ้งรายละเอียดต่างๆให้ รวมไปถึงแจ้งรายชื่อร้านอาหารพร้อมกับเบอร์โทรให้ด้วย สามารถสั่งอาหารเข้ามาทานได้ค่ะ หรือถ้าขาดเหลืออะไรสามารถแจ้งแม่บ้านได้เลย แต่บางอย่างก็อาจจะมีค่าบริการเพิ่มนะคะ เช่นให้ช่วยซื้อของให้อะไรประมาณนี้ค่ะ Facility หรือสิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องพัก ห้องนั่งเล่น ห้องครัว หรือว่าตรงสระว่ายน้ำนะคะ มีให้ครบในระดับมาตรฐานเลย เริ่มแรกเรามาดูในส่วนของห้องนอนกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องนอนจะมีอยู่สองห้อง มีห้องเล็กแล้วก็ห้องใหญ่ ห้องใหญ่จะนอนได้สี่คนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว เปิดประตูที่มันเป็นบานกระจกบานเลื่อนนะคะ เปิดออกมาก็เจอสระว่ายน้ำเลย ส่วนห้องเล็กก็จะนอนได้แค่สองคนไม่มีห้องน้ำในตัวนะ
หยุดเลยมึงหยุดเลย
หนูนอนขนาดนี้แล้วพี่โดนพี่
ก็ให้มันนอนห้องนั้นห้องเดียว
เออ แล้วพวกเราก็นอนห้องนี้หมดเลย
เออ
ถ้าพี่จะนอนห้องนี้กี้ต้องแชร์ต้องแชร์กับกี้
ใครจะแชร์
นอนด้วยกัน
ใครจะแชร์กับมัน
นี่ไงก็มิงนอนนี่เดี๋ยวพวกพี่นอนห้อง
มีห้องน้ำเดียวใช่ปะ
พี่พูดเอง
มีก็มีมี
ห้องน้ำทั้งสองห้องของที่นี่นะคะ ก็จะมีระบบอาบน้ำเป็นฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ มีสบู่ มีแชมพู มีผ้าขนหนูไว้ให้บริการด้วย ถัดจากห้องนอนก็คือโซนนั่งเล่น มีโซฟาเบดขนาดใหญ่แล้วก็ Wi-Fi ครอบคลุมทั่วบ้านเลยค่ะ มีสมาร์ททีวีขนาด ห้าสิบห้า นิ้วเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ จะดู YouTube Netflix Disney Plus หรือจะร้องคาราโอเกะกันก็ได้ โซนครัวและโซนทานอาหารนะคะ จะพูดถึงโต๊ะอาหารก่อนละกันก็มีให้ หก ตัวพอดีกับขนาดตัวบ้านเนาะ เคาน์เตอร์ทำครัวที่นี่เป็นหินแกรนิตนะคะ มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ มีกาน้ำร้อน มีเครื่องซักผ้า มีเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ นอกจากนี้ก็มีหม้อกระทะ มีด เขียง จานชามช้อน แก้วน้ำ แก้วไวน์ให้หมดเลย แล้วก็ยังมีกระติกใส่น้ำแข็งอีกหนึ่งใบนะคะ ไว้ใส่น้ำแข็ง แล้วก็นั่งชิลจิบเครื่องดื่มที่ริมสระได้นะคะ
เนื้อหรือแป้งเอาดี
พูดพูดพูดนะ อวยร้านก็หน่อย
ดูในบ้านกันครบแล้วเรามาดูข้างนอกบ้านดีกว่านะคะ ตรงสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำที่นี่เป็นระบบน้ำเกลือบวกจากุชี่นะคะ นอกจากนี้ยังมีสไลเดอร์นะคะ ไม่สูงมาก แล้วก็เสื้อชูชีพสำหรับเด็กให้อีกหนึ่งตัว
โอ้ยขวบสองขวบ
มีห่วงยางอันใหญ่ มีแพยางนกฟลามิงโก้ด้วยนะคะ แล้วก็มีถาดอาหารลอยน้ำเทียมด้วยนะคะ เผื่อใครอยากจะถ่ายรูปเก๋ๆ แบบว่าทานอาหารเช้าในสระน้ำก็ได้นะคะ รอบๆสระนะคะก็มีฝักบัวสำหรับล้างตัวด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีโต๊ะกินข้าวให้อีกหนึ่งชุด เป็นโต๊ะไม่ใหญ่มากก็นั่งได้ประมาณสี่คน มีโต๊ะกาแฟหนึ่งชุด มีแบ็กปีน ม้านั่ง เปลยวน สามารถถ่ายรูปเก๋ๆได้ทุกมุมเลยนะคะ อีกส่วนหนึ่งของบ้านก็คือเป็นลานซักล้าง ตากผ้า แล้วก็เป็นลานสำหรับให้ปิ้งย่างด้วย เพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้อนุญาตให้เอาไปปิ้งย่างที่ข้างสระนะคะ เขาจะให้มาปิ้งตรงนี้แหละ ข้อกำหนดในการเข้าพักของที่นี่นะคะ หลังจากที่เราจองแล้วเนี่ย เขาก็จะบอกข้อกำหนดนี้มานะคะ ก็คือห้ามส่งเสียงดังหลังจากสี่ทุ่มเนาะ แล้วก็ห้ามปิ้งย่างข้างสระ ก็คือเมื่อกี้บอกแล้วว่าเขาจะมีจุดที่สำหรับไว้ปิ้งให้เลยเนาะ แล้วก็ต้องล้างจานชามเองด้วยนะจ๊ะ ล้างก่อนที่จะเช็คเอาท์ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากล้างเองเขาก็มีบริการล้างให้ด้วยนะ แต่ต้องแจ้งเขาด้วย ราคาและค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ ในส่วนของราคาเนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วนก็คือในส่วนของวันที่ไม่ค่อยมีคนพัก ก็คือจะเป็นช่วงคืนวันอาทิตย์ถึงคืนวันพฤหัส ราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะ คืนวันศุกร์กับเสาร์คืนละ สี่พันห้าร้อย บาท ส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดยาวเนี่ยจะ ห้าพันห้าร้อย บาทต่อคืน ค่ามัดจำ สองพัน เก็บตอนเช็คอินนะคะ แล้วคืนให้ตอนเช็คเอาท์ ค่าใช้จ่ายกรณีเสียหายของในบ้านเสียหายก็จ่ายตามราคาจริง เขาจะมีเรทให้ แล้วก็ค่าจ้างแม่บ้านไปซื้ออย่างอื่นหรือไปทำอย่างอื่นให้นะคะ อย่างเช่นที่เราจ้างก็คือจ้างให้ไปซื้อกาแฟให้ก็เขาคิดเที่ยวละ ห้าสิบ บาท ค่าล้างจานถ้าไม่อยากล้างเองก็ ห้าร้อย บาทค่ะ วันนี้เราก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าถ้าเราไปที่พักที่ไหนแล้วเห็นว่าดี เราจะมาแนะนำต่อ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ
หายใจไม่เป็น มันไม่ได้เล่นนานไง
เออ
เอาอะไรอุ้ยป้าฮุบ ไม่เล่นไม่ได้เล่นนานแล้วตีไม่เป็น
จะทำอะไรก็ไม่บอก
อยู่ๆก็ฮุบไปเลย ไม่จะลองไม่เฉยว่าแบบว่าได้ไม่แล้วเพื่อนแต่ละคนไม่ไม่ไม่น่าช่วยเราได้ ไม่ไม่ทำอะไรอ่ะ